สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า HONDA Rebel ห้าร้อย ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร แท้เป็นรถใช้มือเดียว มาพร้อมกับของแต่งจาก Diablo ทั้งคันครับ ออปชั่นเต็มสุดๆ จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาครับ มาชมกัน เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับหน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วน กรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลย แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยนะฮะ ตุ๊กตาแฮนด์แต่ง แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ มาครับ <coughs> นี่ครับ คันนี้มีไฟนะครับ มีสวิตช์เปิดไฟ เปิดปิดไฟสปอตไลท์ด้านหน้าด้วย ประกับไฟฟ้าครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ปลอกแฮนด์แต่งครับ ลาย diamond cut จาก Diablo มือคลัตช์ครับเราถือมือเบรกนะครับ เป็นของแต่งจาก Diablo เช่นเดียวกัน สามารถปรับระดับได้ด้วยนะฮะ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่งครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะฮะ ชุดครอบถังแต่งจาก Diablo ครับ ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอย ชุดสีถังเดิมครับ ถ้าบอกต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยขีดข่วนรอยขนแมว บุบลักยิ้มไม่มีนะครับเบาะนั่งเป็นเบาะแต่งตอนเดียวครับจาก Diablo ครับ นวมด้านหลังหนานะครับ นั่งสบายครับ มาพร้อมกับพนักพิงด้านหลังแต่งด้วยนะครับ มาด้านหน้าไม่พอครับ มาพร้อมกับนี่ฮะ <coughs> ไฟคู่หน้าอ่ะนะครับ ไฟด้านหน้าแต่งเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ แล้วก็ครอบไฟแต่งไปจาก Diablo เช่นเดียวกันครับ แกนโช้คสวยนะครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนครับ บังโคลนหน้าเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับ เบิกใหม่นะครับ จากมิชลินนะฮะ สภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่ถึง สามร้อย กิโลเมตรครับนะครับ ขอบล้อด้านหน้าครับ เป็นสีเดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะฮะ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหิน รอยล้มสไลด์ คาลิปเปอร์สวยครับ ไม่มีรอย คันนี้ครับ มาพร้อมกับการหม้อน้ำด้านหน้าแต่งนะครับ คอท่อสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง คันนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้ารวมถึง crash bar ด้านข้างแต่งอีกด้วย นะฮะโอ้โหของแต่งจัดเต็มไฟเลี้ยวคู่หน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี จาก Diablo นี่นะครับเป็นของแต่งนะฮะโอ้โหออปชั่นจัดเต็มครับเฟรมสวยครับไม่มีรอยฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มล้มแปะหรือเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับคันเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกระเป๋าด้านข้างแต่งทั้งสองข้างครับทั้งซ้ายและขวาเลยครับจิ้มกันครับมาพร้อมท่อแต่งจาก Diablo ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับท่อนี่ดังลั่นเลยครับอัตราเร่งเป็นไงครับมา นี่ครับขึ้นขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเบิกใหม่ครับจากมิชลินสภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไฟท้ายแต่งครับทรงกระสุนครับด้านหลังนะฮะไฟเบรกด้านหลังแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับกระเป๋าด้านข้างฝั่งซ้ายครับนี่ฮะกระเป๋าหนังสวยครับพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวเช่นเดียวกันคันนี้กุญแจครบสองดอกนะครับเฟรมเดิมสวยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะคันนี้ ย้ายนะครับไมค์มาอยู่ด้านข้างนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นของแต่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นตัวติดตั้งนะครับจากมอเตอร์โวฟนะครับสำหรับตัวไมค์ด้านข้างนะครับนี่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละครับ วินลืมให้ดูวินตรงนี้ตำหนิหน่อยหนึ่งคันนี้มีตำหนิตรงนี้ครับนี่ฮะตรงปีกนกนี่คือตำหนิของคันนี้นะให้เห็นเลยนะครับแต่ว่าขอไม่เก็บงานเพราะว่ามันเป็นสีเดิมครับ เอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่และคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา Rebel ห้าร้อย แบบว่าของแต่งจัดเต็มจาก Diablo แบบนี้คันนี้พี่ตีบอกเลยว่าตอบโจทย์แล้วก็คุ้มมากๆถ้าใครหาอยู่รีบเข้ามาครับรีบมาจับจองครับสำหรับคันนี้ครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ